สวัสดีครับวันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่มีหลายๆคนสนใจและหลายๆคนถามมานะครับบอกว่า เอ่อน้ำมันงาเนี่ยมันจะดีไหมน้ำมันงาเนี่ยควรจะกินไหมควรจะบริโภคเป็น เป็นเสริมอาหารไหมนะครับในความคิดของผมนะครับผมอยากจะขออนุญาตชี้แจงดังนี้นะครับอันนี้คืองา งาคืองาดำงาขาวงาแดงที่ผมเคยบรรยายนะครับเมื่อเอางามานะครับแล้วก็บีบน้ำมันออกมานะครับบีบน้ำมันออกมาก็จะได้น้ำมันและเนื้องานะครับ เนื้องาเนี่ยเราสามารถที่จะนำมานะฮะนำมาใช้ในลักษณะของเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซึ่งเราทำอยู่นะครับแต่น้ำมันงาก็มีผู้สงสัยบอกว่าแล้วอาจารย์ปรัชญา เอ่อคิดยังไงนะครับเป็นผมผมไม่กินนะครับเป็นผมผมไม่กินเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าในน้ำมันงาแม้ว่าจะมีเซซามิน นะฮะจำนวนมากก็ตามนะครับแต่เมื่อคิดคำนวณแล้วนะครับท่านทราบไหมครับว่าในน้ำมันงาเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ผมอยากจะชี้แจงอยากจะเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้พวกเรานะครับในน้ำมันงานะครับหนึ่งร้อยกรัมนะครับจะมีไขมันอิ่มตัว สิบสี่จุดสอง กรัม มีไขมันอิ่มตัวพันธะคู่เดียว นะฮะ สามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ไขมันไม่อิ่มตัวพันธะคู่หลายคู่นะครับเมื่อกี้นี้ สามสิบเก้าจุดเจ็ด นี่เป็น ไม่อิ่มตัวมีพันธะคู่เดียวหมายความว่าพันธะคู่ double bond เนี่ยมีอันเดียวแต่ถ้าเป็นพันธะคู่ double bond เนี่ย หลายอันเช่นโอเมก้าสามหกเก้านะครับจะมีถึง สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั้นรวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือพูดง่ายๆว่าในน้ำมันงาหนึ่งร้อยกรัมก็จะมีไขมันเกือบจะหนึ่งร้อยมิลลิกรัมหนึ่งร้อยกรัมเลยทีเดียวก็คือเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเป็นเป็นน้ำมันเป็นไขมัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณกิน น้ำมันนะฮะน้ำมันงายกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าคุณกินน้ำมันงาแคปซูลหนึ่งก็ห้าร้อยมิลลิกรัม นะครับคุณก็จะได้น้ำมันงาเข้าไปสมมุติว่ากินวันละแปดแคปซูลนะฮะที่เขาแนะนำกัน สองเช้าสองกลางวันสองเย็นสองกลางคืนหรือสี่เช้าสี่เย็นหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะครับประมาณ สี่ถึงแปดแคปซูลเนี่ยคุณจะได้น้ำมันเข้าไปในตัวคุณประมาณ สี่ถึงห้า กรัม นะฮะเราตีง่ายๆว่าเป็นห้ากรัมก็แล้วกันห้ากรัมก็คือ ห้าพัน มิลลิกรัม ในตัวเราเนี่ยมีเลือดประมาณ หกลิตรก็คือ หกพัน มิลลิลิตร เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับระดับไขมันปกติในเลือดก็จะมีประมาณมีไตรกลีเซอไรด์เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือมิลลิกรัมต่อหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ดังนั้นเมื่อคิดคำนวณค่าตัวเลขทั้งหมดแล้วนะครับถ้าเกิดคุณกินน้ำมันงา สี่ถึงแปด แคปซูลนะครับ คุณจะได้ไขมันเพิ่มเข้าไป อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับไขมันที่คุณมีอยู่ในขณะนี้ นะครับโอเค ถ้าเรากินอาหารเราก็กินมีไขมันไปแล้วนะฮะแล้วแล้วมันจะหายไปไหนร่างกายเราก็จะมีขบวนการในการกำจัดไขมันทำให้มันหายไปประมาณสักเอ่อครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง ถ้าจะให้เจ๋งที่สุดเนี่ยก็คือสามชั่วโมง เราต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมงในการที่จะเคลียร์เคลียร์ระดับไขมันออกจากร่างกายเราจะออกจากไม่ใช่ออกจากร่างกายออกจากเลือดเรานะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณกินตอนเช้าพอมันเข้าไปถึง พอมันกำลังสลายสามชั่วโมงใช่ไหมฮะมันก็จะขึ้นไปสามชั่วโมงมันก็จะหายไปครึ่งหนึ่ง สมมุตินะฮะสามชั่วโมงมันก็จะหายไปเอ่อสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไปกินกลางวันอีกแล้วมันก็ขึ้นไปอีกคุณก็ไปกินตอนเย็นอีกคุณก็มันก็ขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นพอวันที่สองคุณก็คุณก็กินเพิ่มขึ้นไปอีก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  ดังนั้นในความคิดเห็นของผมผมจะไม่บริโภคน้ำมันงาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับว่าผมไม่ กินและไม่แนะนำให้บริโภคน้ำมันงาเป็นเสริมอาหารนะครับสวัสดีครับ